เอียงเอียงเนาะ เอียงเอียงเนาะว่าไหม <laughs> ถ้าไม่เอียงล่ะคะ โอเค น่าจะไม่เอียงแล้ว โอเค มีปัญหากับมุมกล้องทุกวันนะคะ เป็นเรื่องปกติ โต๊ะเล็กอะ ต้องหาซื้อโต๊ะใหญ่ๆแล้วล่ะ หรือว่าเอาลงไหม เอาลงเหรอ เอาลง เอาลง ลองเอาลงสิ ได้ไหม ก็น่าจะโอนะ ขออภัยนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงดีกว่านะ เช็คภาพแล้วทีนี้เสียงโอเคไหม โอเค เสียงโอเค ยังหาไมค์ที่ดีๆไม่ได้เลยนะคะ มีใครพอจะแนะนำได้บ้างไหมอ่ะ ต้องใช้ไมค์แบบไหนอ่ะ ซื้อมาจากเว็บจีนมันก็ไม่ได้ผลนะ มันก็แบบเสียงไม่โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวราศีกันย์นะคะ คนที่เกิดเดือนกันยายนทั้งหมดนะคะ หรือคนที่ถูกพลังงานดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ กราฟชีวิตแผนที่ชีวิตของคุณอดีตปัจจุบันและอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างพลังงานลบๆกันก่อนนะ สิ่งที่เราเจอในทุกๆวันนะคะ โดยการส่งฮิวนะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะได้ไม่ดึกนะ ตอนนี้ห้าทุ่มสิบเอ็ดนาที เวลาดีมากๆเลยนะคะ เวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะใช้ไพ่เลอนอมองกันนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่มีอายุร้อยกว่าปี เป็นที่นิยมมากเลยในฝั่งตะวันตกนะคะ แล้วก็ปารีสนะ ขึ้นชื่อถึงความแม่นยำนะคะ เราจะเปิดทั้งหมดเลย เป็นการเปิดไพ่แบบโอลาฟนะ เป็นการเปิดไพ่แบบดั้งเดิมแบบโบราณนะคะ กราฟชีวิต แผนที่ชีวิตของชาวกัน เป็นยังไงคะ ในอีกหนึ่งวัน หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปีจากนี้ไพ่ความรักนะคะ ไพ่ความเสียใจ ภาระ ความเศร้าโศก ไพ่อุปสรรค ไพ่ความท้าทาย แล้วก็เป็นไพ่ของจิตวิญญาณเป้าหมาย ความฝัน จินตนาการ ไฟไพ่บ้าน ความมั่นคงนะคะ ไพ่เรือ การเดินทาง การทำธุรกิจ หรือต่างชาติต่างภาษา บูเก้ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เพียบพร้อมไปทุกด้าน เจ้านาย การเงิน น้ำหนัก พลังงานเฟมินีน พลังงานเพศหญิง พลังงานเพศชาย พลังงานมัสคิลีน การสวมแหวน การแต่งงาน สาธารณะ การดูแลตัวเอง การดูแลครอบครัว ความมั่นคง ความยั่งยืน ความโชคดีในทุกๆเรื่องที่จะเข้ามาในชีวิต เมสเสจ ข้อความ อีเมล การสื่อสารที่คุณจะได้รับ ข้อความ สิ่งที่รอคอย The Sun ความรักความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความหวาดกลัว ความเครียด เคียว การเป็นอันตราย ความเร็ว นกกระสา การเปลี่ยนที่ย้ายที่ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนตัวตน โลงศพ การสูญเสีย เมฆหมอก มัว ความลับ ความไม่ชัดเจน การไม่ตรงไปตรงมา น้องหมา กัลยาณมิตร เพื่อนคู่คิดเพื่อนแท้ ครอบครัว สุขภาพ เด็ก การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ลิลลี่ พลังงานเพศชายที่มีอายุเยอะกว่าคนที่อุปถัมภ์คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นก การสื่อสาร ป้า การเงิน คีย์กุญแจการปลดล็อก ปลดล็อกตัวเอง ปลดล็อกความคิด แส้ การทำร้ายตัวเอง การโทษตัวเอง การถูกทำร้าย ข้าราชการมียศตำแหน่งสูง การโดดเดี่ยว การแยกตัว งู การสื่อสาร การถูกหลอกลวง พระจันทร์ การอยู่กับตัวเอง หนังสือ การเรียนรู้ การศึกษา ทางแยก มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่ง หรือกำลังจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง หรือการจบเดินจากสิ่งหนึ่ง ไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง ขออนุญาตแม่หมอทำสมาธิสักครู่นะคะ ก่อนที่จะอ่านไพ่ให้นะ โอเค พลังงานของคุณ ฝั่งซ้ายสุดการเปิดแบบโอฬารจะเป็นอดีตนะคะ แล้วฝั่งขวาสุดจะเป็นอนาคต อดีตของคุณ คุณ อดีตของคุณที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะ ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านไปไม่นาน คุณมีความรักนะ คุณได้ลงเอยความรัก คุณมีความรัก ได้เริ่มความรัก เริ่มมีความสัมพันธ์กับ ชายคนหนึ่ง <laughs> พลังงานมัสคิลีนนะ อืม ซึ่งสิ่งที่คุณได้รับจากผู้ชายคนนี้คือความเครียด ความลำบาก ความขาดแคลน คุณถูกซุบซิบนินทาจากสังคม จากเพื่อน จากญาติพี่น้อง อะไรประมาณนี้ นี่คืออดีตของคุณ คุณมีปัญหาอะไรเอ่ยในอดีต นี่ใช่พลังงานของคุณไหม ขอให้เพื่อนๆอย่าซีเรียสนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นกราฟชีวิต เป็นแผนที่ชีวิต ซึ่งมันเกิดในณอารมณ์อารมณ์หนึ่งที่พี่ๆเพื่อนๆเข้ามารับพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากการเลือกของเรา เกิดจากความถี่ของเรา ถ้าเราเปลี่ยนความถี่แล้วเราเลือกใหม่ ชีวิตก็เปลี่ยน กราฟก็เปลี่ยน หน้าไพ่ก็เปลี่ยน ฉะนั้นฟังสนุกสนุก คิดซะว่าฟังซีรีส์ของเกาหลีนะคะ มีครบทุกรสชาตินะ รักโลภโกรธหลงนะคะ ดามงดราม่า puppy love อะไรคือมีหมดนะคะ ฟังสนุกสนุก ถ้าเป็นพลังงานที่ดี คุณฟังแล้วคุณชอบนะคะ พิมพ์ เก้าเก้า นะคะ เพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนายนะ เพราะ เก้าเก้า เป็นเลขมงคลนะ เก้าบวกเก้าได้ สิบแปด หนึ่งบวกแปด ก็ได้ เก้า อยู่ดีนะคะ แต่ถ้าคุณฟังแล้วไม่สบายใจแล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องรับไปนะคะ ดูคลิปอื่นก็ได้ มีคลิปหัวข้ออื่นเยอะแยะเลยนะ หรือเดี๋ยวปีหน้านะคะ หรือเดือนหน้าอะไรถ้ามีทำอีก ก็ค่อยมาอัปเดตกราฟชีวิตกันใหม่ โอเค ต่อมาในปัจจุบันล่ะ พลังงานของคุณเป็นยังไง พลังงานปัจจุบันของคุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าคุณถูกสังคมพูดถึงเป็น Talk of the Town หรือสังคมใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย คุณถูกซุบซิบนินทาไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าคุณจะเครียด รู้สึกว่าคุณจะเหนื่อยแบบเขาคงเป็นห่วงแหละ อืม ส่วนการเงินของคุณ คุณเหมือนได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ทำธุรกิจบางอย่างนะ ตัดจบ อาจจะตัดจบกิจการเก่าแล้วเริ่มต้นกิจการใหม่อะไรเงี้ย อืม การเงินของคุณนะ ต้องใช้เงินไปกับการทำกิจการเปิดกิจการใหม่ นี่ใช่พลังงานของคุณไหม การเงินของคุณช่วงนี้จะเป็นแบบนี้นะ แล้ว ต่อมาคือไพ่แส้เหรอ มันคืออะไรคะ คุณอาจจะมีการโต้แย้ง ขัดแย้ง โต้เถียง คุณรู้สึกทรมาน คุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึกรุนแรง คุณรู้สึกโทษตัวเองนะ ในสิ่งที่คุณตัดสินใจไปอ่ะ อืม คุณใช้เวลาสั้นมากๆเลยในการตัดสินใจเรื่องบางเรื่องแล้วคุณรู้สึกโทษตัวเองนะที่คุณตัดสินใจผิดพลาดไป อืม คุณรู้สึก อยากหยุด ไพ่แส้กับไพ่โลงศพนะ มันเหมือนคุณรู้สึก อยากยุติความสัมพันธ์ หรืออยากหยุดคุยกับใครบางคน คุณรู้สึกอยากหยุดถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกเหมือนคุณถูกทำร้าย คุณอยากหยุด อืม คุณอยากแยกตัว ไพ่ Tower คุณอยากแยกตัว ออกมา คุณรู้สึกโดดเดี่ยว คุณรู้สึกคุณได้รับการสื่อสารหรือข้อความหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะตรงไปตรงมา มีเล่ห์เหลี่ยม การหลอกลวง คุณรู้สึกเหมือนคุณถูกหลอกลวง ไม่จริงใจอะไรประมาณนี้ นี่คือพลังงานในสิ่งที่คุณรู้สึกและเป็นอยู่ณตอนนี้ อืม คุณรู้สึกถึงอารมณ์ภายในของคุณ คุณเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ จินตนาการเหรอ คุณจินตนาการ คุณคิด คุณคิด เอ่อ ภายใต้อารมณ์ ภายใต้สภาวะอารมณ์ที่คุณถูกรู้สึกว่าคุณถูกกระทำน่ะ คุณรู้สึกค่อนข้างที่จะ อยากจะฮีลใจตัวเอง อยากจะเข้าสู่ภาวะจิตใต้สำนึกเพื่อที่จะจูนความคิดจูนอารมณ์ของคุณใหม่อะไรเงี้ย คุณอาจจะเริ่มเปิดใจศึกษาทางด้านจิตวิญญาณนะ เนี่ย คุณอาจจะเริ่มเปิดใจศึกษาทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านการเข้าถึงภาวะภายในจิตใจ เพื่อที่จะ healing ฮีลใจตัวเองกับสิ่งที่คุณเจอ แล้ว มันก็เจอทางแยกที่เกิดขึ้น คุณมี คุณอาจจะมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่ง คุณมีโอกาสมากกว่าหนึ่ง ที่คุณจะต้องเลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะว่าก็มีคนเข้าหาคุณหลายคน คุณก็เลยกำลังคิดที่จะตัดสินใจอยู่ ซึ่งมีทางเลือกหลายทางมากๆเลย ในอีกประมาณหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ย คือระยะเวลาที่คุณจะตัดสินใจได้นะคะ จากนี้ไปหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่ง คุณจะได้รับคำตอบให้กับใจตัวเองว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร คนที่จะช่วยคุณตัดสินใจ หรือเรื่องที่ทำให้คุณคิดที่จะต้องตัดสินใจคือพลังงานเพศชายที่อายุมากกว่าคุณ เนี่ย คือเรื่องที่คุณกำลังคิดอยู่ในใจว่าคุณจะเลือกเขาดีไหม คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเขา นี่คือพลังงานนั้น และอีกพลังงานหนึ่งคือคนที่อายุรุ่นเดียวคราวเดียวกับคุณ หรือคนที่อายุ อืม เด็กกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าคุณมีหลายทางเลือกนะ แล้ว คุณรู้สึกว่า สิ่งที่ healing ฮีลใจคุณได้ดีอะ คือครอบครัวของคุณนะ ตอนนี้นะ ครอบครัวของคุณ พ่อแม่คุณ ญาติพี่น้องคุณจะ healing ฮีลใจ สภาพจิตใจของคุณได้ดีมาก แล้วคุณก็มีความรู้สึกห่วงกังวล อะไรอะไรเนี่ย คือแบบครอบครัวคุณสำคัญอะ อืม สำคัญ ที่จะเหมือนเป็นคนที่ช่วยดูแลคุณ กัลยาณมิตรของคุณ คนที่ดีกับคุณอะ คือครอบครัวคุณอะไรเงี้ย ที่จะ healing ฮีลใจให้คุณ ให้ผ่านอุปสรรคอันหมอก หมอก หมอกมัวเนี่ย <laughs> ที่มันแบบ เหมือนถูกปกปิด เหมือนเป็นความลับ เหมือนหมอกจางๆและควันอะไรอย่างเงี้ย คล้ายกันจนแบบไม่อาจรู้ได้เลย ซึ่งคำตอบนั้น ความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย อืม คุณมีความสับสน คุณมีความไม่ชัดเจน คุณมีความเข้าใจผิด คุณมี มีความไม่มั่นคง ความเคลือบแคลงใจอะ หรือตัวคุณเองที่มีความลับความเศร้าอะไรเงี้ย มัน มันเปลี่ยนพลังงานกันได้นะ สลับพลังงานกันได้ อือฮึ ซึ่ง เอ่อ พลังงานความคิดความเศร้านี้ มันเป็นพลังงานด้านลบ อืม มันเป็นความโศกเศร้า ความทุกข์ มันเป็นตอนจบ การถูกทำร้าย หรือการทำร้ายของตัวเองของคุณ มันได้ถึงตอนจบแล้วนะ สิ่งที่มันคลุมเครือ มันใกล้จะจบแล้ว คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ สิ่งที่มันไม่ดีจากคุณกับคุณน่ะ สิ่งที่มันเป็นพลังงานแย่ๆแบบเนี่ย คุณจะจบ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ออกจากพลังงานที่ไม่คู่ควร ที่คุณรู้สึกว่ามันทำร้ายคุณแล้วไม่ดีต่อชีวิตคุณ ไม่ดีต่อสภาพจิตใจของคุณน่ะ คุณจะออกมาจากความมืดมัวหมองมัว หมอกบังตา คุณจะ ตายแล้วเกิดใหม่เหมือนนกฟินิกซ์ คุณจะได้เปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนความคิด อืม เปลี่ยนที่อยู่หรือเปลี่ยนงาน เคียว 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 มันคือ การด่วนตัดสินใจ ความเร็ว การตัดขาด อืม คุณอยากจะตัดขาด ในความคิดคุณนะ ข้างบนนี่คือความคิดคุณ คุณอยากตัดขาดกับความสัมพันธ์ที่คุณเคยมั่นหมายหรือเคยแต่งงาน คุณอยากตัดขาด เพราะว่ามันเป็นพลังงานลบๆมาสู่คุณน่ะ มันเป็นความโศกเศร้า นี่คือสิ่งที่คุณคิด คุณอยากตัดขาดจากความสัมพันธ์ที่ toxic ความโศกเศร้าที่คุณได้รับจากความสัมพันธ์นี้ ซึ่งมันทำความเครียดมาให้คุณมากๆเลยอ่ะ อืม ผู้ชายคนนี้ นี่นะ เพราะมันเป็นพลังงานติดกัน คุณอาจจะเคยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าว่าขอให้ได้ความรักที่ดี คนรักที่ดี ถ้าคุณจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งนั้นไม่ใช่พลังงานที่คู่ควรกับคุณเลย จักรวาลต้องการมีทำพื้นที่ว่างให้คุณเพื่อที่จะรับพลังงานหรือรับคนที่ดีกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ มันก็เลยต้องมีการจบและแยกจาก ฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ต้องสูญเสียไปในชีวิตขอให้คุณกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่ในความถี่ที่มีความสุขนะ แล้วสิ่งที่ดีๆมันจะมาซึ่งดีกว่าเดิมเสมอ คุณสังเกตไหม ไม่ว่าคุณจะเสียอะไรไป คุณจะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมมาเสมอ โอเค ตอนนี้ สิ่งที่เป็นอุปสรรคและความท้าทายของคุณคือ โลกโซเชียล เครือข่ายโซเชียลนะคะ สาธารณะ มันเป็นความท้าทายของคุณที่คุณเจออยู่แล้วตอนนี้นะ คุณอาจจะต้องตัดขาดนะ คุณอาจจะต้องตัดขาดจากสื่อโซเชียลน่ะ จะทำให้คุณดีขึ้นน่ะ คุณอย่าไปรับพลังงานลบๆเข้ามาเลย คุณเลือกได้นะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาของคุณตอนนี้คือโซเชียล อะไรที่มันไม่ดี ไม่ต้องไปรับรู้นะคะ มันจะทำให้คุณมีพลังงานลบๆอ่ะ ให้คุณกลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลครอบครัว กลับมาดูแลตัวเองนะ มันจะทำให้คุณกลับมามีสภาวะที่คงที่มากขึ้น ดีขึ้นนะคะ แล้วความโชคดีโชคลาภอาจจะกลับมา เมื่อคุณออกจากสภาวะแย่ๆเหล่านั้น สิ่งที่ดีๆจะกลับมา อืม คุณจะมีโชคดีโชคลาภ คุณจะมีเมสเสจ คุณจะมีข้อความ คุณจะได้รับข่าวสารนะ ที่ดีๆเข้ามานะคะ ซึ่งมันจะเป็นความสำเร็จ มันจะเป็นชัยชนะ มันจะเป็นความโชคดีความสุข ที่มาพร้อมกับพลังบวกนะคะ ขอให้คุณรักษาพลังงานบวกๆเข้าไว้ ให้คุณกลับมาเป็นคนที่สดใส เป็นคนที่ดูแลตัวเอง รักตัวเอง มั่นใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะ และคุณจะกลับมามีพลังอำนาจ ในการที่กำหนดชีวิตตัวเองในอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จในชีวิตของคุณ คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ อาจจะต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรก็ได้เนี่ย เดินทางท่องเที่ยวเดินทางทำธุรกิจ ชีวิตสำเร็จดังใจ เป็นที่ยอมรับของสังคม ได้ของขวัญ ได้ความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เงิน ได้ทอง ได้บ้าน ได้รถ นะคะ แล้วคุณจะผ่านอุปสรรคไปได้นะ ความโศกเศร้าทั้งหมด ความที่คุณทำให้คุณเสียใจทั้งหมด คุณจะผ่านมันไปได้ แล้วก็จะไปพบกับความรักแท้ที่รอคุณอยู่ จริงๆ รักแท้จริงๆที่รอคุณอยู่ คุณจะได้เจอมัน นี่เป็นดวงของคุณนะคะ กราฟชีวิตของคุณ แผนที่ชีวิตของคุณในอีก หนึ่งเดือน หรือ หนึ่งปีข้างหน้าหลังจากนี้นะ ถ้าใช่ ถ้าชอบนะคะ ก็พิมพ์ เก้าเก้า น้อมรับพลังงานมานะคะ ก็จบแบบ Happy Ending อยู่นะ จากที่ต้องแยกทาง จากที่ต้องแยกจากนะคะ คุณก็จะได้เริ่มต้นพบกับคนใหม่ นี่ ที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆนะ ที่คุณได้ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเอาไว้ คุณจะได้เจอนะคะ หลังจากที่คุณผ่านเรื่องราว ไม่มีใครที่ทุกข์ตลอดไป และไม่มีใครที่สุขตลอดไปนะคะ ชีวิตมีขึ้นมีลงนะคะ ขอให้ความรักคุ้มครองนะคะ ชาวกันนะคะ ให้มีความสุข มีรักอยู่เต็มหัวใจ สุขสมหวังทุกประการเลยนะคะ โอเคค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในหัวข้ออื่นๆ หรือคลิปอื่นๆนะคะ โชคดีโชคลาภสำเร็จดังใจทุกประการเลยนะคะ